เดี๋ยวจ้า
มาแล้วครับ
โอ้โห
ไอ้คันนี้ทีเด็ด
โอ้โหทีเด็ด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถอะไรเอ่ย
เออกระป๋อครับเออ
ดับเครื่องก่อนก็ได้ครับพี่
ครับผม
เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเออแนะนำตัวหน่อย
ครับพี่ ผมการครับ
การนะครับใช้รถอะไรเอ่ย
ครับผม เออเป็น Subaru Sambar ครับ
Subaru Sambar
รู้แซมบ้า
ใช่ครับ
ถามว่าเคยได้ยินไหมผมไม่ผมผมเกิดไม่ทันแต่ชอบสวยเลยพี่
แซมบ้า อืม แซมบ้าอ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นแซมบ้า ปกติที่เขาเล่นกันมันน่าจะเป็นพวกเออซูซูกิ
ไอไฮไฮเจ็ตไอเป็นอะไรนะที่เขา
ซูซูกิ
เออแล้วก็
เขาเรียกรถกระป๋องรถกระป๋ออะไรเพื่อใช่เออ
รถกระป๋อครับ พวก S ร้อย S สองร้อยอะไรเงี้ยมันจะมีหน้าคลาสสิก
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
หน้าอะไรอีกหลายๆอย่าง
อ่า อันนี้เขาเรียกหน้าอะไรครับ
อ๋อ
อันนี้เดิมๆเลยพี่
เดิมเดิมเรียกหน้า
เดิมเดิม
เดิมๆเลย
เดิม
เลยเหรอ
ครับเป็นแซมบ้าเดิม
ผมเห็นเมื่อกี้ขับเข้ามานี่แบบหาเจ้าของอะเฮ้ย
หาตั้งนาน
แม่ง มีเสน่ห์ว่ะ ไอ้แล้วแล้วล้อล้อนี่เออ
ๆเป็นเรียวครับ
เรียวนะอ๋อที่แรกนึกว่านึกว่ารังผึ้ง
อ๋อเรียว นึกว่า เอส เอสอาร์ ตอนแรกผมนึกว่า
ครับ
ขอบเท่าไหร่พี่
เอส เอส อาร์
ขอบสิบสามครับ
สิบสาม
เฮ้ย นี่ไงเท่ากันเลย
เนี่ยรัดยางเงี้ยสวยนะ
ครับ
กำลังดีเลยหนึ่งหกห้าหกสิบ
หกนิ้วครึ่งเขาใส่เขาจะใส่สเปคนี้จะใส่ บี เอ็ม
บี เอ็ม
ใช่
สามศูนย์เหรอครับพี่หรือว่าก่อนสามศูนย์
ก่อนก่อนสามศูนย์ ก่อนสามศูนย์
ตัวสองพันสองพันสองพวกนั้นปะ
เอ่อพวกบีเมอร์แรกๆอ่า
บี เอ็ม ตัวเล็กๆที่เป็นสี่รูร้อยอะครับ
แล้วโช้คอะไรทำไหมพี่
ทำครับโช้คทำ custom ใหม่ทั้งหมดเลยหน้าหลัง
เหรออ๋อไม่ต้อง custom นะมันคงไม่มี
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นรถบรรทุกเป็นรถบรรทุกแล้วมันจะสูง
ข้างหลังข้างหลังมันเป็นแหนบหรือเป็นคอยสปริง
ข้างหลังตัวนี้เป็น โช้คสปริงครับเหมือนรถเก๋ง
อ๋อ ขับนี่เด้งไหมเด้งไหม
ปกติ เด้งไหม เด้งแต่ไม่มากเพราะว่าเรา custom ระยะให้มันน้อยลง
ก็มีบ้างนะมีบ้าง
พอ custom ให้มันน้อยลงเนี่ยมันก็จะมีระยะที่นิ่มขึ้น
อ๋อ ตัวนี้มันเครื่องเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เครื่องหกหกศูนย์ครับ
อ๋อหกร้อยหกสิบซี
ใช่ครับ
ขึ้นจะขึ้นห้างขึ้นเลยไหวไหม
สบายครับผม
ไหว
ผมขับมาก็ยืนพื้นประมาณ
อ๋อ
บอ
ร้อยร้อยสิบ
body มันเบาไหมครับพี่
สี่เกียร์
เบามากห้าเกียร์ครับ
เบา
ห้าเกียร์แล้วครับ พี่ขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะ
ได้เลยครับตามสบายเลยพี่
โห
เนี่ยมันต้องอย่างนี้เออแบบ
เดิมหมด
โคตรสะอาดอ่ะ นี่เขาจะมีติ๊ดๆแบบญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่
อันอันนี้คืออะไรครับนี่ถามหน่อย
ไม่มันเป็นพวงมาลัย
อันนี้อ๋อพวงมาลัยเหรอ
พวงมาลัยครับ
เออเขาตั้งเลยเพราะไม่ไม่ล้อมล้อม
ที่มีอ๋อ
คือรถปกติเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันจะแทงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่า นี่เสียง นี่เสียงรถพี่เขานะเนี่ย
<laughs> ใช่มาแรง
นี่นี่ประตูแล้วอันนี้เปิด
เปิดเปิด
เปิด
ได้ป่ะ
เปิดเปิดได้เลยพี่
ไงครับ
ไฟฟ้าป่ะ
เปิดครับไม่ไฟฟ้าพี่
อันนี้ <laughs> แบบแบบทัดปุ๊บแล้วไปเลย
นี่ ไม่นี่นี่แบบเขาเขาแบบ prop นะเขามี prop
ครับ
มีพอ
ในรถเออ ก็คือถ้ารับหญิงก็นั่งพื้น
ครับ
<laughs> แต่นี่คือรถแบบรถรถโชว์หรือรถใช้งาน
รถ
รถทำ
ทำขับเล่น
ทำทำเออ
ขับเล่น
มากกว่าครับ
ขับเล่นขับเล่นอยู่
ทอยทอย
อยู่นครปฐมนะครับเห็นป้ายทะเบียนอ๋อนี่ขับมาจากนครปฐมเลยอ๋อ
ครับ ใช่ครับอยู่นครปฐม ใช่ครับพี่ เป็นรถของเล่น
รถของเล่น
โอ้
นี่ครับ แล้วพวกนี้มันอารมณ์อะไรก็หาไม่ยากซ่อมได้ทั่วไปไหมฮะหรือว่ามันต้องหาหน่อย
ไม่เลยพี่
ไม่เลยคืออะไร
อืม
อย่างเช่นโช้คเนี่ยผมต้อง custom เอง
อ่าอ่า
อ๋อเขาต้อมเอง
คือรถเนี่ยถามว่ามีในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะไหม ผมคิดว่า
มีกลุ่มไหมมีกลุ่ม
มีกลุ่มกระป๋อแต่ไม่ได้เป็นกลุ่มพวกเนี้ยรถพวกเนี้ยที่เป็นแซมบ้าพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ ซัมบ้าไม่มีไม่ไม่มี
แซมบ้า
ไม่มีไม่มีกลุ่มครับ
เป็นกลุ่ม
แต่เป็นกระป๋อรวมๆ
ขอขออนุญาตเข้าไปหน่อย
ครับพี่ตามสบายเลยครับ
โคตรเท่มีเสียงด้วยนะตีตี
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นแท้
ญี่ปุ่น
เกียร์เหมือนรถนี่ไงรถรถแบ็คโฮอะ
โอ้โห ดูขับง่ายนะ
ใช่พี่ขับง่ายขับสนุก
ว่า
เบาไม่ได้น่าจะไม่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 ถึงตันมั้ง
ไม่ไม่ไม่ได้ถึงตันนะ
ไม่ไม่คิดว่า
ชัดด้วย
อืม
ไม่น่าถึง
ชัดซีมันอะด้วยแบบชัดซีมันไม่น่าจะหนัก
ใช่ครับ ตัวมันเล็กมากเลย
อืมแล้วพวกนี้เวลาเขาแต่งเขาแต่งอะไรกันพี่ในกลุ่มส่วนใหญ่เขาเล่นอะไรกัน
ส่วนใหญ่
เออหรือเขาก็แค่เนี้ยจัด fitment ล้อ
ก็ ปกติเขาจะไม่ค่อยเอามาจัดกันเพราะว่ามันจัดยาก
<laughs> นะ
อืม
คือเป็นรถพื้นฐานเนี่ยมันคือรถบรรทุก
อืม
รถบรรทุกมันก็จะเป็นเหมือนรถกระบะมันก็จะสูงสูงโด่ง
อ่า
อ่า
โด่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็จะมาจัดทรงแนวใส่ล้อ จัดทรงให้มันเตี้ยให้มันดูน่าขับขึ้น
เตี้ยนิดหน่อยไม่ต้องแบบเออ
ใจรักใจรัก
คันนั่นสแตนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ครับ
มันเท่เลยมันสอง
ไม่เท่
สไลด์สองประตูเลยนะบางทีเขามีฝั่งเดียวนะ
อันนี้ซื้อรถแถมรถคันนู้นด้วยใช่ไหม
ไม่เฮ้ย
แถมมาใช่ไหม
<laughs> อันนี้ของลูกครับ
ของลูก
ให้ลูกนั่งข้างหลังเวลาไป
โคตรเอา
มันเหมือนเหมือน
อ๋อ
โรงเรียน
car seat นะ car seat ไปในตัว
เออ car seat car seat มีเข็มขัดไหมครับ
โอ้
ชอบ detail ข้างหลังมาก
ล้อเลียวนี่แบบตรงยุคมาก
ใช่
มาประมาณปีอะไรพี่ครับ
มันก็เก้าศูนย์ต้นๆนะ
เก้าศูนย์ต้น
เลียวอ่ะ
ประมาณนั้นแหละครับพี่
ยุคยุค
ล้อล้ออาจจะเก่ากว่า เก้าสิบ ด้วยซ้ำ
เออแต่มันมียุคหนึ่งที่
ในยุคเรียว
ที่เลียวเขาไอ้ลึกๆเข้ามาใส่พวกซีฟิโร่กันสมัยนั้นขอบสิบเจ็ดอ่ะเลียวอ่ะ
อ๋อ
ครับ
มันมา
จริงๆมันก็เหมือนเหมือนกับพวก เอส เอส อาร์ N ไกอะไรพวกนี้นะ คล้ายๆกันเลยเหมือน บี บี เอส ญี่ปุ่น
อ่าครับ อาจจะมามาพร้อมๆกันแต่ผมคิดว่าเรียวอาจจะมาก่อน พี บี
ใช่อาจจะมาก่อน
ครับ
บี บี เอส ซึ่งหายากด้วย
ใช่ใช่หายากมาก
อันนี้สี่รูร้อยครับ
สี่รูร้อยครับ
ว้าวสี่รูร้อยด้วย
อี ที ยี่สิบห้า กว้าง หกจุดห้า
พี่คันนี้ตอนนี้ราคาซื้อขายเท่าไหร่หรือว่าแล้วแต่ แล้วแต่เราใจนี่เลย
เป็นราคาตามความชอบครับ
อืมมาตามความชอบ
อ๋อ
คือรถเนี่ยรถกระป๋อในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น
ใช่ ผมเห็นไม่ค่อยมีทะเบียนเนอะ
หัวเดียว ที่ใช่ใช่ไม่มีทะเบียนแต่คันนี้
เขาบอกให้ไปขับในในไร่ในสวนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับแต่อันนี้มีทะเบียนพอมีทะเบียนก็เหมือนมีทะเบียนมีอนาคตอะพี่
อืม เออมันก็มีราคา
ราคามันก็จะไปไกลขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่ารถใหม่มันจดไม่ได้แล้ว
ท็อปอะไรอย่างเงี้ยแบบยังดูใหม่เลยแบบเนี่ย แบบ
ครับ
มันไม่กระแทกหนักขนาดนั้น
ทำไมเขาแหมเขาแต่งขนาดนี้แล้วฮะ
มันทำทำพอสมควรมีรถก็ตอนได้มาก็ไม่ได้แบบ
อืม
ดูรางประตูแม่งสุด
รถสวยรถอะไร
เออ
สุดไฟเลยอะ
ติดเลย
ขับงี้คนมองนะ
ติดเลย
ใช่พี่
รถน่ารัก
ประหยัดน้ำมัน
อันนี้อันนี้เติมอะไร
เก้าห้าครับ
เก้าห้า
เบนซินเลยเหรอฮะต้องเบนซินเนี่ยมันเป็นเครื่องพวกคาบูใช่ไหมเออมันต้องใช้เบนซินนะ
ใช่ เครื่องคาบูเติม ใช่โซฮอลก็ได้
อืม แจ๋วแจ๋ว ก็ขับเล่นอยู่แถวนครปฐม
ใช่ครับ
<laughs> แต่
แล้วก็รุ่นนี้จะ
นี่ขับ
ชอบความเหมือนมันเหมือนมิลาดหน่อยๆนะ
เป็น อาจจะคล้ายๆครับเพราะว่าด้วย
คล้ายๆคล้ายๆ
body มันเล็ก
แล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แตกมีใน eBay อะไรมีไหมฮะหรือว่า
ที่ญี่ปุ่นมีครับกดได้
อืมอืม
อ่า
แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันหาง่ายเลยนะหมายเขาเรียกว่าแบบ พอพอสืบได้อะไม่เหมือนสมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่
สมัยก่อนแม่ง
กดในเว็บประมูลญี่ปุ่นก็คือขึ้นเลยรถรุ่นนี้ ครับ
บางทีญี่ปุ่นเขาก็เล่นกันเราไม่เล่น
อ่า
ใช่
นะ
บ้านเราไม่ได้เล่นรถแบบนี้น้อย
อ่าไหนสวยงามมาก
เล่นแหละแต่มีมีมีน้อยมีน้อย
ใช่ใช่มีมีแต่ตอนนี้มันมีไดฮัตสุรุ่นใหม่ขายแล้ว
อ่าใช่
ครับ
อืม
ชอบความแบบปุกปิกเท่แต่เท่นะเท่เท่
ไม่เรา เราชอบรถสไตล์นี้
แล้วก็รุ่นนี้เป็นขับหลังด้วยปกติกระป๋อจะเป็นเครื่องขับหน้า
เออ ขับหน้า
เหรอฮะ
เหมือนเหมือนสามล้อเครื่องมันจะอยู่ใต้ล่าง
อ่า
ข้างหน้าแต่รุ่นเนี้ยเครื่องอยู่ข้างหลัง
อ่า อ่า
ข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เลยใช่ครับเครื่องอยู่ข้างหลัง
มันก็จะ service ง่ายกว่าหรือ
ใช่
มันมัน
เปล่า
ใช่
ดูยากไหมพี่เปิดยากป่ะ
อันนี้ไม่มี โช้ค
ครับพี่
อ๋ออ๋ออ่าให้
ตัวถือตัวถือ
นี่ครับเครื่องอยู่ข้างหลัง
คือ อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ปกติอ่ะเราจะ เปิดข้างบนเนี่ยมันจะมีน็อตไขสี่ตัวเปิดขึ้นมาเห็นเครื่องเห็นแบบว่า
โอ้ service ง่ายง่ายเลยอ่ะ
บนใช่ใช่
โอ้เฮ้ยเครื่องซูบารุนี่หว่า
อ่า
ครับซูบารุตรงตัวเลย
อ๋อคือเขาแชร์อะไรกันใช้ซูบารุ
คือคันนี้คือซูบารุเลย
อ๋อซูบารุอ๋อโอเค
ใช่ใช่ยี่ห้อซูบารุเลย
ใจไปคิดแต่ซูซูกิไอ้พวกนั้นพวก
ซูซูกิ
ซูซูกิหรือว่าไดฮัตสุอะไรเงี้
เออ
อ๋อ
ยคนอาจจะมองว่าอ่า
คนใหญ่จะเป็นไดฮัตสุเลย
นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
นะพี่
เขาเรียกว่ารถซูบารุ
ใช่
<laughs> รถซูบารุ
ใช่ที่เขาเรียกไอ้ที่นั่งกันที่แบบว่า
เออ รถกระป๋อไอ้น่ะ
ห้าบาทที่วิ่งกันตามใน
เออเออ
เออ
กรุงเทพอะไรเงี้ยที่เขาเรียกซูบารุซูบารุก็คือที่มาของนี่แหละ
เออ อ๋อ
ครับนะครับ
โอ้โอ้โอ้
อ่าจับช่วยพี่ก็จับอ่ะโอเคโอเคได้พี่ขอบคุณมากครับได้ความรู้รถ
ขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
สวยๆ เดี๋ยวฝากติดเดี๋ยวไปขออนุญาตไปลงในเพจอะไรอย่างเงี้
อ๋อได้เลยครับ
อ่าติด
ยแล้วกันเออแล้วก็
ยินดีเลยพี่
ติดตามพี่เล่นไอจีไหมครับ
เดี๋ยวแอดไว้
เล่นครับ
เออเออนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี
อ่าโอเคแอด
ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ รถรถเล็กก็ไม่ต้องล็อกหลังนะ
อ่า เฟี้ยวนะ
เดี๋ยวนะ